สวัสดีครับ อยู่ผมเท็ดดี้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Mirage Tower เซิร์ฟอาสกะนะครับ ก็ ลัดเลาะมาเรียบร้อย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ แล้วก็ ดูจากกำหนดการในคลิปนี้ เรายังไม่ได้ขึ้นเหนือแน่นอนนะครับ เพราะว่า มีคนที่ผมต้องไปเคลียร์อยู่2เจ้า ตอนนี้ผมต้องมาสู้กับคนนี้ก่อนนี่ เทเมอร์นากาโนะ เห็นศักยภาพของ Weapon X แล้วนะ อาวุธ X เนาะ จะทำการรวบรวมข้อมูลดิจิมอนในการต่อสู้ ในดิจิมอนไหนดูน่าสนใจนะ ลองมาสู้กันหน่อยสิ ฉันจะวิเคราะห์ข้อมูลไปวิเคราะห์น่ะ ก็ ตอนแรกผมนึกว่าจะได้ขึ้นเหนือเลยนะฮะ แต่ว่าปรากฏว่ามีหลุมหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ไปของเซิร์ฟนี้นะ ถ้าผมไม่ตกหล่นนะฮะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะแวะเลย เพราะมันอยู่ใกล้ๆนี่เอง เฮ้ย ทำไม อุ้ย เมื่อกี้กาดได้ใช่ไหมเสียงหาย ทาเปียมอนมึงอึดจังอะ ไม่ยอมแปลงร่างใช่ไหม <laughs> แล้วมีตัวเดียวด้วยนะ เหมือนกับปั้นตัวเดียวให้แกร่งเลยอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะนางนกคุง อ๋อ level up เลยเว้ยวีมอน เอาละ ดวลการ์ดกันหน่อย แต่ว่าการดวลการ์ดก็สำคัญเหมือนกันนะ ขอรวบรวมข้อมูลหน่อยนะครับ แต่เลยครับ แล้วนายจะรู้ว่า deck เราขี้โกงขนาดไหนเนี่ย deck เรา deck end game เฟ้ย มา อ๋อมาถึงก็ไฮละโมบจั่ว2ใบ ผิดเกม แต่ไม่เป็นไร เรามีไฮละโมบจั่ว2ใบ รอ เฮ้ย เขาไม่มีการเคาน์เตอร์เลยนี่หว่า น่าสนใจนะฮะ เล่นขาวอ่ะ ขาวใช่ไหม ถ้างั้นแล้วก็เราขอดูการ์ดบนมือนายหน่อยนะ การ์ดบนมือของนายนั้นคืออะไร อ้อยโดนลดขาว ลดไปทำไมวะเปลืองปะล่ะ ขอดูหน่อยนะครับ ขออนุญาต จั่ว2 อันนั่นนั่นนั่นแน่ รู้เลยจะทำอะไร ไม่ให้จั่วหรอกเฟ้ย จบ ตูชนะ พอ วันนี้ไม่ลีลาเยอะฮะ เบาๆไป มันจะจั่ว2ได้อะไรวะเนี่ย ผมไม่แน่ใจ การ์ด legend ของเขาเป็นไรนะ คือเอฟเฟกต์มันทำอะไรได้ฮะ แต่เราจะได้เห็นหรือเปล่าดีกว่าเนาะพูดถึง เราอาจจะไม่ได้เห็นเลยก็ได้ฮะ ไม่มีฟ้าสบายใจ ไหน รถขาวทำไมแล้วไม่มีขาว ขอดู deck หน่อยครับ ขออนุญาตนะครับ ไออันแรกใช่ไหม Sacred Spear เอาดิจิมอนที่ไม่ใช่สีขาวทั้งหมดลงสุสาน โอออร่าเป็นแผงเลย เอาไอ้นี่ไป แลดูเขาจะใช้ตัวแข็ง มั้ง แต่มันอยู่บนมือแล้วดิ เคลียร์ดิเทอร์มินอลก็แลดูจะไม่เข้าท่านะฮะ จริงๆไอ้ใบเนี้ยผมใส่มาไว้2 deck เขาเฉยๆนะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะใช้การ์ดอะไรเนาะ แล้วมันใส่กันอย่างหลายก๊อปปี้อ่ะ งานมันยากฮะ เอาละ ฉันจะขอดูการ์ดบนมือนายหน่อย ยังเนี่ยเราเสี่ยงดวงเนี่ย สายกาชา เราจะปิดชีพการ์ดบนมือฮะ เดี๋ยว ตูใส่มาปะวะ นี่เจอแล้วเจอแล้ว ปิดชีพการ์ดบนมือยังไงล่ะ <laughs> เราลงได้ใช่ไหม ลงได้สิ เดมอนไปเลย กลัวอะไร คริปดีมอนฮะ มา เราก็รอ legend เหมือนกันมา เอาดิ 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 เราควรใช้ Trade Charge ไหมอ่ะ ใช้แล้วกันนะ เอาอะไรขึ้นดิ แล้วก็ทิ้งไป ผมแค่จะเผา Trade Charge บนมือทิ้งฮะ ไม่มีอะไรหรอก เพราะไงเดี๋ยวเราจะใช้หมดมืออยู่ละ โอ้โห มืออย่างแน่น การ์ดเขาเหลือใบหนึ่งอะเหลืออะไรวะ เหลือไอ้จาวลินแน่ๆเลย ใช่ไม่ใช่ไม่รู้มา ขอ ใช่จริงด้วย เดมอนตู เองก็ด้วย ไป เดมอนสลายด้วย ก็ยังชนะอยู่ดี ไหนขอลองสิ clean หน่อยได้ไหม draw อันไง clean ไม่ clean ก็ ดูเอา ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนี่หว่า ขอนะครับบอเกมอน ขอบคุณครับ clean ครับผม Sacred Javelin นะฮะ ทำลายดิจิมอนที่ ไม่ใช่กรอบขาวทั้งหมด เราก็เห็นไปอีกใบหนึ่งแล้ว ขอบคุณมากที่ให้ข้อมูลนะ เอาไปเถอะการ์ดใบเนี้ย แล้วตอนนี้แข็งแกร่งขึ้นแล้วก็ มาขอวิเคราะห์อีกนะ ขอบคุณครับ ก็ผมไปอ่านมาแล้วนะ เห็นเขาบอกว่าพวกการ์ด legend นะฮะ เราจะมีได้แค่1ใบเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นเสียใจด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากจัด deck ขี้โกงในการแบบ build legend deck เต็มเต็มเต็มนะฮะ อดไปนะครับ ผมก็เสียดาย ผมก็อดไปนะ ไม่งั้นอย่างบางใบอ่ะมันน่าใช้มากเลยนะ อย่างไอใบที่ทำให้การ์ดบนมือเราจั่ว6เมื่อกี้ ผมอยากใส่ทั้ง2 ถึง 3ใบอ่ะมันจะโกงมากเลยนะ คือการ์ดแม่งเต็มมือตลอดเวนะ deck หมดก็ไม่กลัวฮะ เรามีไอ้ Revival Access ดึง Revival Charge ดึงกลับมาเนาะ สบายฮะ แต่เกมมันกันเราขี้โกงเกินอ่ะ ไม่งั้น ใครได้ตามวงการการ์ดเกมนะก็จะเห็นยูกิภาคล่าสุดใช่ไหมที่ออกในมือถือใช่ไหมไอ้ Master Duel ป่ะ ผมจำชื่อไม่ได้นะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ ก็เห็น combo ลำวงแล้วเนาะ combo turn หนึ่ง10 นาที แล้วก็ อีกฝ่ายไม่ได้ทำอะไรเลยนะ นั่งมองเฉยๆแล้วก็แพ้นะ มันจะอารมณ์ประมาณนั้นนะ ถ้าดิจิมอนนี่มันใส่ legend ได้เต็ม deck อะ คือแบบไม่ได้มีแค่ใบเดียวเราใส่แบบเรามีหาได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ ใส่สี่ใส่สี่เนี่ยมันก็จะกลายเป็น step รำวงไปแค่นี้ เท่าที่ผมเล่น deck ปัจจุบันนี้ผมก็รำวงมามากพอแล้วนะฮะ โอเคเรามาแล้วเรากลับมาแล้วนะ ที่ที่ผมต้องไปจะอยู่ map ถัดจากนี้นี่แหละ จะเป็นหลุมที่อยู่ปากทางเข้าโอเอซิสนะฮะ แล้วก็ เราจะไปจบที่ตรงนั้นนะในวันนี้นะ แล้วเดี๋ยว โอ้โห ไม่ให้กูกระดิกเลย ตัวเดิมวะเนี่ย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะไปโผล่ แต่ผมเช็คอีกทีนึงเช็คช่วยซ้ำนะ แต่ผมเข้าใจไม่ผิดคือ ผมเก็บไปหมดแล้วนะฮะ Legend Deck หลุมนี้เป็นหลุมสุดท้ายของเขตนี้ละ แล้วก็ ถ้าหมดแล้ว คลิปหน้าผมก็จะไปโผล่ที่ sector เหนือเลยนะ จะเหลืออีกนิดหน่อยให้เราเก็บนะ แล้วก็จะวนกลับมาที่ เซิร์ฟอมาเทราสุอีกรอบหนึ่ง แล้วก็หมดละ ลุยในเรื่องต่อ รู้สึกว่าเรื่อยเปื่อยแม่งสรุปนานกว่าเนื้อเรื่องบ่วะผมว่านานกว่าแน่ๆ เกม side quest มันเยอะฮะพูดถึงนะ ผมถึงอย่างที่ว่าชอบเกมนี้มากเพราะนี่แหละมันเป็นเกมยุคปี 2000 ที่มีอะไรเยอะมากแบบเยอะอะเยอะเลยอะคือแบบว่า จุดที่ผมเสียดายที่ผมบอก คงจะมีแค่AI ในการเล่นการ์ดของศัตรูครับมันล็อกมาตลอดทุกรอบนะ เพราะว่ามันไม่ใช่เกมการ์ดอะเนาะแล้วด้วยความที่ว่า Data เกมสมัยมันคงเต็มอะเพราะว่าเกมนี้มีบรรจุอยู่แผ่นเดียวนะไม่ได้เหมือนพวก Final Fantasy ที่แบบว่า มี4แผ่นอะไรอย่างเงี้ย2แผ่น3แผ่นเกมนี้มีแผ่นเดียวข้อมูลก็เลยจะเต็มแค่นี้นะฮะ ก็โอเคนะสำหรับเกมแผ่นเดียว เล่นกันอิ่มๆมาว่างั้นเถอะ อ๋อแล้วก็อีกอย่างนึงคือดิจิมอนที่เราแปลงร่างได้มันมีจำนวนมันมีร่างที่ซ้ำกันนะฮะถ้าเกิดว่า ใครตามดิจิมอนในหลายๆภาคเนี่ยการแปลงร่างของดิจิมอนแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะแต่ว่าภาคนี้เหมือนกันหมดนะเสียดายตรงนี้นิดนึง ที่เหลือก็ คะแนนจัดว่าเต็มอ่ะสำหรับผมนะผมให้ผมชอบมากเลยถ้าเทียบกับเกมยุคนั้นนะ ใครไม่มีอะไรทำค่าเวลาก็ หามาเล่นได้ มา Counter Attack Force โอ้โหเดี๋ยวนะชื่อมันน่ากลัวมากเลยอะ ระเบิดกันยับแน่เลยอะ หนีไหม น้ำหนึ่ง แต่เราได้ฮะ เฮ้ยผ่านเลยเหรอจริงดิ เดี๋ยวยังไม่ใช้โอ้แต่ถ้าคอมโบไม่ดีนี่ผมมีสิทธิ์เจ๊งเหมือนกันนะเนี่ย ใบเดิมครับคลาสสิก โชะ ชน ขอบคุณครับเดี๋ยวยังใช้ไม่ได้ยังใช้ไม่ได้ เท่านี้การ์ดเคาน์เตอร์ไหนก็หมดแล้วสินะ เอาละฉันจะขอดูการ์ดบนมือนายหน่อยแล้วนะ ผมควรจะเพิ่มดำไหม เสี่ยงไปขอ ออเดิร์ฟก่อนแล้วกัน ถ้าสู้ไม่ได้เดี๋ยวรอบหน้าค่อยลงแบบ เสี่ยงๆดูเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราแพ้จริงเราก็รู้ว่ารอบหน้าเขาเล่นอะไร What the ทำไมตัวมันง่อยกระลอกเงี้ย หรือเพราะเขามีกรอบไอ้กรอบน้ำตาลวะมันเลยลงแบบไม่ต้องใช้คอสมันเลยแบบเล่นง่ายอย่างเงี้ยผมว่าใช่ว่ะ ผมว่าเจตนาเด็กตัวนี้คือเป็นกรอบน้ำตาลนะฮะแล้วก็ลงได้เลย ใช้คอสในการลงน้อยอ่ะคือใช้แต้มลงน้อยฮะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะผมว่านะ ใบไหนต้องอยู่ใบนี้ต้องอยู่ทำลายทิ้งครับ ส่วน เจ้าเล็กมอนเองจะรวมร่างเป็นร่างสองเพราะฉะนั้น ขอสลายไปนะครับ กลับเข้าเด็กไป โอเค มันๆนะฮะตานี้ เฮ้ยแต่ของเขามีน้ำสองเนี่ย เอาไปก่อนหนึ่งอัน อ้าวโดนชนมาแล้วหนึ่ง มีอีกใบป้าอยากเห็นน่ะ เอื้อ ดูสินายมีอีกใบหรือเปล่า ขออนุญาตครับอันนั้นแน่เหลือ4ใบแล้วนะ แต่เราไม่มีมอนลงนะฮะตอนนี้ประเด็น จั่วครับรอโอ้โห ไหละโมบรัวๆจังหวะนี้จั่วรัวๆเลยครับ รอ ฟับฟับ มันๆตานี้ เต็มพลังไปเลย จั่วยับครับจั่วยับ อ้าฮ่า เอาอะไรไปแพ้วะฮะ อยากเห็นการ์ดก่อนนะการ์ดบนมือ ยังไม่รู้เลย legend เขาเป็นอะไรอ่ะ หมดแล้วนะ ขอดูหน่อยครับ What โอเค เองจะชาร์จ Determinant จั่วใบเด็ดขึ้นมาใช่ไหม ไม่ให้ หมดมือไปเลยเด้ ไม่ต้องชุบต้องเชิบมาแล้วครับ เจอสเต็ปรำวงพี่หน่อยน้อง อ้าวหายลงยันวามอนได้ตัวเดียวน่าสงสารจุง เอ้ยเดี๋ยว ใช่สิ ใช่ไหมเดี๋ยวนะ ใช่เราต้องทิ้งหมด ขอใบนี้มา แล้วก็ปาตามอน โครม ทิ้งสองให้ตัวทิ้งสองทำไมฮะแต่ตู้จะจั่วเฟ้ย draw ชุบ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอะไรมาเล่นเพิ่มวะ จังหวะนี้ต้องเล่นเพิ่มแล้วผมว่า เด็กจะหมดก่อนป่าวะ พอรู้ว่าชนะเขาแล้วขยี้ฮะ เอาใบนี้กลับขึ้นเวงไป นะครับ แล้วก็ จั่วครับ ฟึบฟับ คลีนนี่ว่า พอละ รู้สึกมันรังแกเขาว่ะ จริงๆเราก็ชนะแล้วแหละแต่ว่ารู้สึกว่าแบบเห็นมัน อ่ะกดผิดอันช่างแม่ง ยังไงก็ชนะอยู่ละ จบเลยแล้วกัน กะจะดึงบนมือลงฮะ โอเคคลีน ได้อะไรอ่ะเราไม่รู้ว่า legend card เขาเป็นอะไรอ่ะเพราะว่า เขาไม่ได้ใช้เลยอะนะ แพ้อ่ะ นายเอานี่ไป Fortune Gate การ์ดที่ทรงพลังมากขอดูหน่อยนะครับ Fortune Gate ทำอะไรได้อ่ะไอพวก gate นี่เกี่ยวกับการ์ดบนมือใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด เกี่ยวกับการ์ดบนมือหรือใน deck อะไรอย่างนี้นะ อยู่ไหนวะใบนี้ผมขาดไปน่าจะเป็นใบที่เรากะจะไปเอานะ ใบไหนวะ Fortune Gate นี่เหรอ ทำการเปลี่ยน AP HP สลับกันของทั้งสองฝ่ายว้าว ไม่ดีครับไม่ดีเราไม่ได้เล่นสายบ้าพลังแต่เราเน้นทำลายอีกฝ่าย มันใบนี้มันไว้ใช้เหมาะสำหรับ ในกรณีที่บ้าพลังใช่ไหมอ๋อ ดิจิมอนของเขาเลยตัวมันเลยกระจอกไงเพราะว่า มันกะจะเอาตัวกระจอกลงมาแล้วก็ใช้ Fortune Gate สลับพลังกับเรา อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวนะเรามาจากทางนี้ป่าวะ ใช่สิ ต้องใช่แหละ ไม่ใช่ก็เดินกลับแค่นั้น อ๋อ combo deck มันเป็นประมาณนี้แต่มันไม่เหมาะกับผมนะเพราะว่า deck ผมที่ผมเล่นทุกทีคือถ้าไม่เน้นทำลายก็เน้นบ้าพลังไปเลยฮะ แต่ถ้าบ้าพลังไปเลยยังไงพลังเราก็สูงกว่าเขาอะเราจะแลกกับเขาทำไมอะใช่ไหม น่าสนใจนะการ์ดใบนี้ผมไม่รู้มันทำงานยังไงอะ สมมุติอย่างกรณีที่สลับแล้วและดิจิมอนจำนวนไม่เท่ากันนะ หรือว่าถ้าสลับแล้วแล้ว มีการเปลี่ยนแปลงของพลังอีกเลขจะเปลี่ยนยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมอยากรู้เหมือนกันนะไว้เดี๋ยวผมไปลองนอกรอบดีกว่าแต่ว่าการ์ดใบนี้ไม่เหมาะกับผมฮะมันโกงนะถ้าเราใช้ถูกสถานการณ์แต่ว่า ใช้กับผมไม่ deck ผมไม่ได้สัก deck เลย น่าเสียดายนะฮะ โอเค เก็บเน้นเก็บเน้นเก็บ เอาละ เราก็จะมาโผล่ข้างโอเอซิสเลย เดี๋ยวผมต้องไปไล่เช็คดูว่าการ์ดที่ผมแหว่งไป มันเหลืออะไรที่ผมยังไม่ได้ไปเก็บบ้าง คือมันมีการ์ดบางการ์ดที่ต้อง drop มาจากพวกการ์ดมอนอะไรอย่างเงี้ยฮะ เปิดซอง ซึ่งผมยังไม่ได้เปิดนะ แต่ว่ามันก็มีบางการ์ดที่ เราต้องเก็บจากคนอื่นมาอย่างเงี้ยที่ผมไปไล่เก็บมาในคลิปเรื่อยเปื่อยทั้งหลายเนี่ย ก็ ผมไปเช็คมาว่าผมเก็บหมดหรือยังนะ ผมก็ว่ากะจะเก็บให้หมดนั่นแหละ โอเค ถ้างั้นคลิปนี้ผมขอพักไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าผมเช็คแล้ว sector นี้ไม่มีอะไร คลิปหน้าเราก็ไปเจอที่ sector เหนือเลยนะฮะ ก็จะเหลือนิดนึงนะ ก็ไว้พบใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ผมเท็ดดี้นะครับ แล้วก็ Digimon World 3 นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ